มือหนึ่งออกป้ายแดงวิ่งแค่ 60,000 โลค่ะ ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ ฝนสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม Chevrolet Colorado Cab นะคะ รถกระบะที่เข้มสไตล์อเมริกัน ที่นอกเหนือจากหน้าตาดุดันแล้ว มีเอกลักษณ์แล้วด้านสมรรถนะยังดีเยี่ยมตอบสนองทุกการใช้งานของผู้ขับขี่นะคะ คันนี้เป็น Chevrolet Colorado Cab LS เครื่อง 2.5 นะคะ เป็นเครื่องเทอร์โบตัวใหม่นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 ออกจากป้ายแดงมาอยู่ที่ 569,000 ค่ะ ส่วนลดจากป้ายแดงทำให้เราประหยัดไปถึง 239,000 บาทค่ะ เราพิเศษวันนี้อยู่ที่ 339,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมสเปครอบคันนะคะ ว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างค่ะ เราจะพามาชมส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นปี 2018 แท้นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ Multi Reflector นะคะ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถค่ะ ในรุ่น LS ยังไม่มีไฟสปอตไลท์นะคะ เราสามารถแต่งเพิ่มได้ค่ะ เรามาชมส่วนด้านข้างกันนะคะ เริ่มจากล้อนะคะ ในตัวเริ่มต้นรุ่น LS จะเป็นล้อกระทะนะคะ สเปคนะคะก็คือล้อขอบ 15 ค่ะ กระจกมองข้างและมือเปิดนะคะ เป็นสีดำค่ะ คันนี้นะคะไม่เคยบรรทุกหนักนะคะ เพราะว่าดูจากแม็กไลเนอร์แล้วไม่ช้ำเลยค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนจากการบรรทุกหนักนะคะ รถคันนี้เราได้มาแบบเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยค่ะ อาจจะมีตำหนิของรอยขีดข่วนบ้างตามสภาพการใช้งานเล็กน้อยนะคะ ในตัวเริ่มต้นยังไม่มีกันชนท้ายมาให้จากศูนย์นะคะ แต่เราก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้เช่นกันค่ะ เน้นนำไปใช้งานราคาประหยัด accessory รอบๆคันเลยยังไม่ได้แต่งนะคะ ฝนจะพามาชมด้านในกันนะคะ ในกระบะแคปรุ่นใหม่ๆ แล้วจะสามารถเปิดแคปได้ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ของผู้นั่งแถวที่2นะคะ ภายในนะคะจะเป็นโทนสีเทาค่ะ วัสดุเบาะนั่งเป็นเบาะผ้าด้านหน้านะคะ ด้านหลังเป็นเบาะหนังค่ะ
Invincible.
ชมอุปกรณ์ด้านในกันนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีถุงลมนิรภัย2ใบนะคะ ด้านคนขับแล้วก็ด้านคนนั่งค่ะ เรามาดูคันนี้ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 60,954 กิโลเมตรค่ะ คันนี้ติดตั้งอุปกรณ์กล้องหน้ารถและกล้องถอยหลังให้แล้วนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ ก็จะมีวิทยุลำโพง4ตำแหน่ง MP3 USB ช่องต่อ AUX นะคะ ระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหากระบะเชฟโรเลตหรือกระบะที่มีราคาไม่สูง แล้วก็ได้ปีใหม่ไม่เยอะนะคะ ก็แนะนำเป็นเชฟโรเลตคันนี้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการ maintenance ที่ลูกค้ากังวลว่าเป็นเชฟแล้วจะดูแลที่ไหนจะทำยังไงโทรมาปรึกษาฝนได้นะคะ เบอร์โทรใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ เรามีอู่ที่จะ maintenance สำหรับเชฟให้ลูกค้าอีกมากมายค่ะ เดี๋ยวเราจะแนะนำเรื่องอะไหล่นะคะ ว่าซื้อได้ที่ไหน ซื้อยังไงเราได้ราคาประหยัดไม่ต้องกังวลนะคะ หากลูกค้าท่านใดต้องการจัดไฟแนนซ์ก็สามารถโทรมาปรึกษาได้ค่ะ หรือว่าต้องการซื้อสดก็มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ เรายินดีให้บริการให้คำปรึกษาตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนทุกวันค่ะ โชว์รูมของเราอยู่ที่รามอินทราซอย 5 นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวันนี้มากๆนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ